อักษรภาษาอังกฤษเมื่อนำมาใช้แบ่งออกเป็นกี่ชนิดอะไรบ้าง อักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด 26 ตัว ตามที่ได้เรียนไปแล้วใน EP ที่ 1 ภาษาอังกฤษที่ใช้แบ่งออกเป็น 2 ชนิด 1. พยัญชนะมี 21 ตัว สระมี 5 ตัว จะเริ่มสอนจากพยัญชนะก่อนแล้วตามด้วยสระทีหลังนะคะ B เท่ากับบอใบไม้ C เท่ากับซอโซ่หรือคอควาย D เท่ากับดอเด็ก F เท่ากับฟอฟัน G เท่ากับกอไก่ H เท่ากับฮอนกฮูกหรือหอหีบ J เท่ากับจอจาน K เท่ากับคอควายหรือกอไก่ L เท่ากับลอลิงหรือรอจุฬา M เท่ากับมอม้า N เท่ากับนอหนูหรือนอเณร P เท่ากับพอพาน พอสำเภา ผอผึ้ง และปอปลาค่ะ Q เท่ากับคอวอ ออกเสียงควบกัน R เท่ากับรอเรือ S เท่ากับสอเสือ ศอศาลา และซอโซ่ T เท่ากับทอทหารและตอเต่า V เท่ากับวอแหวน W เท่ากับวอแหวนเช่นกัน X เท่ากับซอโซ่ หรือกอส เมื่อเป็นตัวสะกด Y เท่ากับยอยักษ์ หรือสระอายอยักษ์ Z เท่ากับซอโซ่ พยัญชนะผสมคือการนำพยัญชนะตั้งแต่สองตัวขึ้นไปมาผสมกันแล้วมีความหมายเป็นตัวเดียวกับเสียงอักษรในภาษาไทย KH เท่ากับขอไข่ CH เท่ากับคอควายหรือชอช้าง NG เท่ากับงองู NK ก็งองูแต่ใช้เป็นตัวสะกด SH เท่ากับชอช้าง PH เท่ากับฟอฟัน GH เท่ากับฟอฟันเป็นตัวสะกด TH เท่ากับทอธง KN เท่ากับนอหนู WH เท่ากับวอแหวน และ WH เท่ากับฮอนกฮูก ถ้าตามด้วยตัว O เช่น WHO อ่านว่า who ที่แปลว่าใคร WR เท่ากับรอเรือ ตารางนี้ใช้แบบภาษาไทยเป็นตัวหลักในการเทียบ มีทั้งพยัญชนะเดี่ยวและพยัญชนะผสม สระมี 5 ตัวคือ A E I O U A เท่ากับอะ อา เอ แอ E เท่ากับ อี เอ I เท่ากับ อิ อี O เท่ากับ โอ และ อ U เท่ากับสระอุ สระอู และไม้หันอากาศ สระอะเท่ากับตัว A เช่น มานะ เขียน M A M เท่ากับมอม้า A เท่ากับสระอา N A เท่ากับนะ N เท่ากับนอหนู A เท่ากับสระอะ เขียนติดกันคือ M A N A เท่ากับมานะ สระอาเท่ากับตัว A เช่น ปราณี เขียน P R A P ปอปา R รอเรือ A สระอา N นอหนู E สระอี เขียนติดกัน P R A N E ปราณี สระอิเท่ากับ I เช่น ประวิตร เขียน P R A P ปอปา R รอเรือ A สระอา อ่านว่าประ W I T W วอแหวน I สระอิ T ทอทหาร เขียนติดกัน P R A W I T ประวิตร ในภาษาอังกฤษไม่มีตัวการันนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องใส่การัน เพราะว่าเขาไม่อ่านออกเสียง ถ้าเกิดว่าใส่ลงไปจะทำให้เข้าใจผิด อาจจะอ่านว่าประวิตรเยอะ เพราะว่าตัว y ออกเสียงเยอะ ภาษาอังกฤษตัว O เขาจะเอาวางไว้ข้างหลังตัวอักษรนะคะ อย่างเช่นโตโยต้าค่ะ อุบลราชธานีเขียนแบบนี้นะคะ ถ้าอ่านตามคำอ่านจะอ่านว่าอุบลราชธานี ซึ่งฝรั่งเขาก็จะออกเสียงแบบนี้ เพราะภาษาอังกฤษไม่มีแม่กนแม่กงอะไรแบบเรานะคะ เพราะฉะนั้นให้เขียนเหมือนคำอ่าน แล้วใส่สระให้ทุกครั้ง ขอนแก่น ฝรั่งจะอ่านออกเสียงว่าคอนแกน เพราะว่าภาษาอังกฤษไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ให้เขียนแบบคำอ่านนะคะ